เรื่องนี้สำคัญมาก จะรู้ได้อย่างไรว่าลูกในครรภ์ตอนนี้แข็งแรงดีหรือไม่ รีบมาเช็คกับ ห้า สัญญาณต่อไปนี้กันค่ะ ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรง แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไวนะคะ ช่วงเวลาที่กำลังตั้งครรภ์เป็นช่วงที่คุณแม่ต้องคอยสังเกตและรู้สัญญาณเหล่านี้ เพราะเป็นสิ่งที่กำลังเตือนคุณแม่ว่าทารกในท้องไม่แข็งแรงค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีสัญญาณอะไรบ้าง หนึ่ง ทารกดิ้นน้อยลง ในช่วงสัปดาห์ที่ สิบแปด ทารกจะเริ่มดิ้น และสามารถนับจังหวะได้ชัดเจนในช่วงสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ค่ะ โดยใน สิบ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วัน หากลูกดิ้นมากกว่า สิบ ครั้ง แสดงว่าทารกมีร่างกายปกติดีค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าทารกดิ้นช้าลง น้อยลงเรื่อยๆ ในแต่ละวัน ให้รีบพบแพทย์ทันที เพราะทารกอาจเกิดภาวะขาดออกซิเจนเรื้อรัง ซึ่งทำให้ทารกเสียชีวิตใน สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงได้ค่ะ สอง ระดับฮอร์โมนต่ำ ในช่วงตั้งครรภ์ สามถึงห้า เดือนแรก คุณแม่จะมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนที่ชัดเจน เพราะเป็นช่วงที่ทารกกำลังเติบโต ซึ่งได้แก่ ฮอร์โมนเอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรน สำหรับคนท้องมีค่าฮอร์โมน หนึ่งพันสองร้อย กรัม ซึ่งคุณแม่จะมีอาการเมื่อฮอร์โมนเปลี่ยนไปค่ะ เช่น อาการแพ้ท้อง เจ็บเต้านม หงุดหงิดง่าย ปัสสาวะบ่อย หากไม่พบอาการอะไรเลย แสดงว่าระดับฮอร์โมนต่ำ ซึ่งอาจทำให้ทารกเติบโตได้ช้าค่ะ สาม น้ำหนักตัวของคุณแม่น้อย น้ำหนักตัวของคุณแม่เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะสิ่งที่บอกว่าลูกได้รับสารอาหารและออกซิเจนเพียงพอหรือไม่ โดยคุณแม่ควรมีน้ำหนักเพิ่ม สิบสามถึงสิบห้า กิโลกรัม ไม่ควรน้อยกว่านี้ตลอดการตั้งครรภ์ค่ะ ซึ่งเกณฑ์ของน้ำหนักก็ขึ้นอยู่กับขนาดตัวของคุณแม่แต่ละคน สามารถตรวจเช็คได้ในตารางเกณฑ์น้ำหนักของคนท้องค่ะ สี่ การเต้นของหัวใจ คุณแม่สามารถวัดค่าการเต้นหัวใจของลูกได้ค่ะ การเต้นหัวใจสามารถบอกความแข็งแรงของทารกได้ ซึ่งควรอยู่ในช่วง เหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อวินาที แสดงว่าทารกมีสุขภาพที่แข็งแรงดีค่ะ หากคุณแม่วัดค่าไม่พบการเต้นของหัวใจ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะการเต้นหัวใจในแต่ละไตรมาสมีตำแหน่งการวัดที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ไตรมาสสุดท้ายสามารถวัดได้ทั่วท้อง เพราะทารกมีขนาดตัวที่ใหญ่คับเต็มท้องค่ะ ห้า ขนาดท้อง ในแต่ละเดือนคุณแม่หน้าท้องขยายใหญ่ขึ้น ซึ่งสามารถวัดระดับยอดมดลูกตามความเติบโตของทารกได้ค่ะ เมื่ออายุครรภ์เริ่มเข้า สิบสอง สัปดาห์ และยอดท้องจะอยู่ตรงกับสะดือพอดี เมื่ออายุครรภ์ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ค่ะ หน้าท้องจะขยายตัวไปจนเข้าไตรมาสสุดท้าย ยอดมดลูกจะอยู่ต่ำ ซึ่งเป็นสัญญาณใกล้คลอดค่ะ หากหน้าท้องไม่มีการขยายตัวเลย แนะนำให้พบแพทย์ทันที เพราะทารกอาจมีปัญหาต่อสุขภาพร่างกาย และอาจเติบโตช้ากว่าเกณฑ์ค่ะ การดูแลสุขภาพร่างกายระหว่างตั้งครรภ์สำคัญมากค่ะ หากคุณแม่พบอาการเหล่านี้ให้รีบปรึกษาแพทย์ทันที เพราะแพทย์จะให้คำแนะนำการดูแลตัวเองกับคุณแม่ ให้ลูกกลับมามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นค่ะ และคุณแม่มีร่างกายที่แข็งแรงต่อการทำคลอดค่ะ รีบฝากครรภ์กับคุณหมอไว้ คุณแม่จะอุ่นใจได้เสมอ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย